สวัสดีครับ ผมแชมป์ทีปกรณ์วุฒิพิทยามงคลครับ เป็นเว็บมาสเตอร์ของ เอ็กซ์ทีน ดอท คอม ครับผม ตอนนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ เริ่มทำ เอ็กซ์ทีน ก็ตั้งแต่ตอนยังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยครับผม เรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ตอนแรกก็คิดว่าจะให้เป็นเพื่อนๆใช้ รุ่นพี่รุ่นน้องใช้กันในมหาวิทยาลัยใช้กันในภาคก่อน แต่ปรากฏว่าก็มีคนอื่นเข้ามาสมัครเรื่อยๆ ก็เลยพัฒนาต่อมาเรื่อยๆ จนเป็นเว็บ เอ็กซ์ทีน ในปัจจุบันครับผม ตอนนี้ เอ็กซ์ทีน ดอท คอม ก็เป็นเว็บที่มีคนเข้าไปอันดับ สี่ ของประเทศไทยนะฮะ สองถึงสาม แสน ยู เอ พี ต่อวัน บางทีผมคิดว่าผู้ใหญ่เขาอาจจะมองว่าเด็กที่ไม่อ่านหนังสือไม่เขียนหนังสือเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มองในภาพรวมว่าเด็กไม่ได้อ่านหนังสือที่เป็นเล่มๆแล้วก็จริง แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนมาอ่านทางอินเทอร์เน็ตมากขึ้น หรือว่าอาจจะเขียนทางอินเทอร์เน็ตมากขึ้น ในส่วนของ เอ็กซ์ทีน เองก็มีคนที่เขียนคนที่อ่านก็เยอะพอสมควรดังนั้นจะบอกว่าเด็กไทยตอนสมัยนี้แบบไม่เอาแล้วเรื่องหนังสือเรื่องอะไรไปมัวแต่บ้านักร้องอะไรอันนี้มันก็อาจจะไม่ใช่ครับผม บล็อกของผมเองก็จะเป็นเรื่องที่อาจจะเขียนเรื่องทั่วๆไปสักหน่อยก็คือว่าถ้าคิดอะไรได้ก็เขียนอาจจะไม่ได้มีแนวเป็นเฉพาะอะฮะ อย่างบล็อกของคนอื่นบางคนเขาอาจจะเขียนเป็นการ์ตูนอย่างเดียวเลย หรือว่าอาจจะเขียนเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเดียวเลย แต่ว่าของผมนี่จะเหมือนค่อนข้างจับฉ่ายนิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเขียนชอบอ่านนะฮะก็เราไม่มีที่จะให้เขียนที่บางทีบอกว่าเขียนแล้วอาจจะไม่มีคนมาอ่านอะไรเงี้ยก็ลองเข้ามาดูที่ เอ็กซ์ทีน ครับเพราะว่าที่นี่พร้อมที่จะให้ความคิดเห็นพร้อมที่จะ ปั้นน้องขึ้นมาแน่นอนครับอย่างเช่นว่าทำให้ผลงานเป็นที่รู้จักมากขึ้น หรือว่าให้มาขึ้นหน้าแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเรื่องบ็อกกี้ก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับตอนเรียนมหาลัยทุกคนก็จะแบบเหมือนเรียกว่าเขียนโปรแกรมนั่งทำงานกันบ้านของตัวเองไปแล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงซื้อบ็อกกี้มาฝากเป็นกล่องเยอะๆเลยแล้วปรากฏว่าเพื่อนคนนี้เขาเขาก็กินแล้วเขาไม่กินปกติครับเขาดูด ช็อกโกแลตไส้ช็อกโกแลตออกไปหมดเลยแล้วเขาก็เสียบไว้ที่เดิมแล้วปรากฏว่าเพื่อนเพื่อนคนอื่นจะมาเจอว่าเอ้ยทำไมบ็อกกี้บ็อกกี้อันนี้ทำไมมันไม่มีไม่มีช็อกโกแลตเคลือบละแต่ปรากฏว่าทุกคนก็ยกกล่องนั้นให้คนนี้ไปเลย ถ้ามีถ้ามีคนมาถามว่าเอ๊ะอยากเป็นเว็บมาสเตอร์เหมือนผมหรือว่าอยากเป็นนักเขียนหลายๆอย่างเหมือนเหมือนเหมือนคนอื่นเขาอยากจะทำยังไงจะทำไงให้ฝันนั้นเป็นจริงก็คงต้องบอกว่า น้องมีความอยากพอหรือเปล่าที่จะทำอย่างนั้นถ้าน้องมีความอยากพอที่จะทำอย่างนั้นน้องสามารถทิ้งเรื่องที่ไม่จำเป็นในชีวิตอื่นๆได้หรือเปล่าอย่างเช่นว่าน้องยอมที่จะนอนน้อยลงได้หรือเปล่าหรือว่ายอมที่จะไม่ดูทีวีบ้างได้หรือเปล่าเอาเวลาตรงนั้นมาทำมามาสร้างความฝันของน้องดีกว่าทำอย่างนั้นได้หรือเปล่า คงจะบอกเขาไปอย่างนี้ครับ